นึกถึงคำโบราณไม่ทราบว่าใครเป็นคนกล่าวคนแรก เกิดมาชาติหนึ่ง มีคนดูแล ชื่อว่าโชคดี และเป็นบุญใหญ่ แต่ถ้ามีโอกาสได้ดูแลผู้อื่นคนอื่นด้วย โชคดียิ่งกว่า เป็นบุญใหญ่ยิ่งกว่า ผลมาจากเหตุเกิดมาที่มีคนดูแลเนี่ยอันนี้เป็นผลจากเคยดูแลคนอื่นครั้งเก่าก่อนมาเหตุที่สร้างไว้เนี่ยทุกการกระทำมีผล นะพอเกิดมาก็มีคนดูแลแล้วมันก็จบไปแค่นี้ แต่ถ้าได้ดูแลผู้อื่นท่านอื่นเจตนาเป็นตัวกรรมในปัจจุบันเราจงใจตั้งใจที่จะดูแลเนี่ยเจตนาเป็นตัวกรรมนะเป็นกรรมดีในท่านบอกว่าถ้ามีเจตนานะในการที่จะได้ดูแลผู้อื่นท่านอื่นด้วยเนี่ยโชคดียิ่งกว่าคือเราได้ทำกรรมใหม่ในปัจจุบันนะเป็นกรรมที่ดีซึ่งการดูแลผู้อื่นท่านอื่นเนี่ยเจตนาดีเนี่ยมันดีอยู่แล้วไง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นบุญเป็นบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ฉันมีคำนี้คำเดียวเนี่ยเกิดมามีคนดูแลก็โชคดีแต่ถ้าได้ดูแลผู้อื่นท่านอื่นด้วยโชคดียิ่งกว่าแล้วคนที่คุณดูแลเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณเช่นบิดามารดาพี่พ้องน้องพี่หรือญาติบรรดาญาติทั้งหลายเนี่ยซึ่งเกื้อกูลกันมาอย่างเงี้ย ฉะนั้นคืออยากให้ฝากคำนี้คำเดียวนะคุณได้ดูแลผู้มีอุปการะคุณ หรือคนที่อยู่ในแวดวงที่คุณเกี่ยวข้องเนี่ย คุณโชคดีที่สุดแล้ว